เสร็จแล้วยกมือขึ้นมาพูดว่าสดชื่น เสียงเหมือนยายพระอาจารย์เลยพอเราสบายปรบมือครับ ต่อไปนี้อย่าเพิ่งไปดูแลคนอื่นที่ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนนะครับทั้งหมดประนมมือขึ้น ท่านี้พระอาจารย์ไปศึกษาดูงานมาที่ประเทศจีนท่านี้เขาเรียกว่าท่าอัญชลีกระแทกขา สับไปที่ขาตัวเองครับเอาสับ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  สับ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 ว่าตามอาจารย์ขาเอ้ยขาเอ้ย โอ้ยมาช่วยกันทำมาหากินเลยขาเอ้ยขาเอ้ย ปวดเหลือเกิน จะนั่งก็ปวด จะยืนก็ปวด จะเดินก็ปวด จะวิ่งก็ปวด มันเป็นอะไรนักหนา ขาเนี่ย หัวเราะด้วย <laughs> มันเป็นอะไรนักหนา ขาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นเยี่ยงนี้ เกิดชาติหน้าฉันใด อย่าได้มีขาอีกเลย เอาเฮ้ย ดีใจที่มีขานะครับทั้งหมดตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ทั้งหมดหันหน้ามาพระอาจารย์หนึ่งสองสามโอเคทั้งหมดปรบมือ10 ครั้ง ถ้าหนูว่าตามพระอาจารย์ได้พระอาจารย์ปล่อยพักเบรกเลยคุณครูเตรียมของเบรกไว้เลยครับ คุณครูครับฮัลโหล อะไรอ่ะงวดนี้เหรอครับวิ่งศูนย์เหรอครับโอเค ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งทั้งหมดประนมมือขึ้นหนูว่าตามพระอาจารย์ได้พระอาจารย์ปล่อยพักเบรกเลยดีไหมลูก เริ่มหนึ่งสองสามชีวิตเรา ไม่เห็นแก่ตัว ไม่กลัวเสียเปรียบ เนี่ยใครนั่งหลังงอคอเอียงเสียงดังนั่งไปเป็นลิบไม่รู้เวลาแสดงว่าท่านเริ่มมีพัฒนาเห็นแก่ตัว ฟังนะลูกนะอยู่ที่นี่จะมีอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะครับคนหนึ่งเป็นคนพูดคนหนึ่งเป็นคน คนหนึ่งเป็นคนใครพูดอยู่ลูก พระอาจารย์ใครฟังอยู่ครับ นักเรียนต่อไปนี้เราสองคนจะทำหน้าที่ให้ดีถ้าใคร ไปก้าวก่ายหน้าที่กันแสดงว่าเห็นแก่ตัวเราระเบิดขึ้นว่าตามพระอาจารย์ จะไม่เห็นแก่ตัว จะไม่กลัวเสียเปรียบ จะไม่เอาเปรียบใคร จะไม่เอาตัวรอด อยู่เพื่อตนเอง เราอยู่ในแค่เส้นลม อยู่เพื่อสังคม จะอยู่ได้ตลอดไป ว่าเองหนึ่งสองสาม อ้าวนักเรียนกลับหมดแล้วเหรอครับ มันยาวไป มาตามาจันพ่อแม่ ต้องกตัญญู คุณครู ต้องเคารพ เพื่อนที่ดี ต้องเลือกคบ แล้วจะพบ ความสำเร็จ เชิญครับ เก่งมากครับ เยี่ยมมากครับ